สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มเสียงตามสายหอกระจายข่าวนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบ นะครับตัว IP-Speaker ก่อนส่งให้ เพื่อนๆเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะมีที่รอส่งอยู่นะครับก็จะมีตัว สีทองนะครับชุดนี้สีทอง14ชุด อันนี้ไปปทุมนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในกล่องด้านหลังอีก13ชุดนั้นไปปัตตานีนะครับ2ชุดนี้ไป นครศรีธรรมราชชุดนี้ไปสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบให้ได้ชมกันนะครับตัวนี้ที่ ใช้อยู่เป็นเวอร์ชันณปัจจุบันนะครับ โอเค ตัวส่งของเราก็จะมีง่ายๆแค่นี้เองนะครับมีตัวชุดตัวส่งนะครับ ตัวมิกเซอร์นะครับเอาสัญญาณเสียงตอนนี้ผมทดสอบสัญญาณเสียงจาก USB นะครับออกที่ Output ของมิกเซอร์นะครับ มาเข้าที่ตัวส่งตัวนี้เป็น Input นะครับ แล้วผมก็กำหนดโซนแล้วก็ใช้ปาก horn ตอนนั้นนะครับ21 นิ้วเป็นตัวทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ
ด้วยพลังหัวใจ เพื่อบ้านเรา
อันนี้เราก็ปรับลด นะครับปรับลดจากมิกเซอร์ นะครับ หรือ นะครับ
มาคอยห่วงใยดูแลสุขทุกข์ของเรา
ที่ตัวอุปกรณ์ก็จะมี volume ให้เราปรับ นะครับ
พื้นดินที่นี้
ด้วยเช่นกันนะครับ ที่มี volume ให้ที่ ตัวอุปกรณ์ตัว IP-Speaker เพราะว่ามีเพื่อนช่าง หลายๆท่าน request มานะครับว่าบางที บางพื้นที่หรือบางจุดที่ไปติดตั้งเนี่ย เสียงอาจจะดังรบกวนณจุดติดตั้งก็อาจจะเบาเป็นจุดๆไปก็ได้นะครับหรือจะ ใช้ตัว มิกเซอร์เบาก็ได้แต่ส่วนใหญ่มิกเซอร์เนี่ยก็จะให้เป็น master ของเสียง ซะมากกว่านะครับว่าให้ทุกๆจุดเนี่ยดังเท่าๆกัน ต้องการที่จะเบาค่อยก็ไปเบาที่ตัวอุปกรณ์ปลายทางในแต่ละจุดนะครับ ก็สามารถที่จะไปเร่งเบาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับก่อนที่จะ ส่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมเดี๋ยวชมในคลิปต่อๆไปสนใจสามารถทักมาได้นะครับ 081-823-6649 081-823-6649 ขอบคุณครับ